ที่นี่มันเพลงโคตรเพราะเลยโอ้โหแต่จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มาตอนนี้เราจะมาอยู่ในสนามรบสุดคลาสสิกเลยอะนะเดี๋ยว เดี๋ยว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 นักต่อสู้อีกก่อนเนี่ยโคตรคลาสสิกอะ การ เนี่ย การกระโดดอย่างคลาสสิกอะโอ้โห ระเบิดอย่างคลาสสิกอะทุกคนเนี่ยโคตรตึงอ้าโอ้ย เออกระตุกเลยนะ เครื่องยิงจรวดอย่างคลาสสิกอะดูดิ โอ้ อันอันนี้อะไรหุย คลาสสิกจริงดาบที่เชื่อมโยงกันเออ ว้าว ไปไปฆ่าคนอื่นกัน มายังมีอีกหลายหลายคลาสนะ เฮ้ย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 มันมาแล้ว โอ้ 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 นี่ระเบิด นี่นาย นายข้ามมานะตูมเอาไม่โดนอีกโอ้ อืมอืมโอ้ speeder speeder ไอ้นี่มัน speeder นี่หว่า แตกเลยแตกเลยเป็นไงโอ้โหข้าอยู่ที่เหนือก็เจ้าเลย ไอ้เพื่อนเอ็งเอ็งชื่อตะวันเหรอ ออกเฉย นี่เครื่องยิงจรวด เฮ้เฮ้เฮ้ยืนแอคยืนแอค เอเนจี เฮ้ยโอ้โห มันชนเราดีกว่าหาเรื่องกันก่อน อ้าว ไปตะเกียงเฮ้ยไม่โดนเออเป็นไปได้ เออโอ้โห เอาไป หยุดหยุดหยุด ตอนนั้นมีเพลงเอาเพลงเอาไป ไม่ไหว <laughs> รีเลย์ผู้เชี่ยวชาญเออ โอ้ตายแล้วยังเก๊กอยู่ มารีเลย์ผู้เชี่ยวชาญจะมีอะไรเกิดขึ้นขอขอเต้นกัน มาฮะรีเลย์ผู้เชี่ยวชาญน่าจะมีเอ่ออะไรวะเนี่ยเตะเร็วเดี๋ยวเอาไปใช้กับคนอื่นดีกว่า โอ้นั่นคือใครอะโอ้นั่นนั่นคือตะลึง ฮูโอ้ เฮ้ยต่อไปแรงโน้มถ่วงสแลมอ่ะเฮ้ยก็โดนสกัดโดนสกัดไอ้ โจมตีเด้ง โจมตีโหโห my god ระเบิดฟิวชั่นขอใช้หน่อยตูมอ้าว เรายังไม่ใช้เรายังไม่ได้ใช้แรงโน้มถ่วงสแลมเลย เฮ้อริกลิกลิกแอนมอร์ตี้ ต่อไปแรงโน้มถ่วงสแลม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เอา เอาไปใช้กับคนอื่นดีกว่าป่ะ เฮ้ยโจมตีได้เอ้ย ไม่โดนใครเลยอ่ะ โอ้โห ไม่เหมือนตอน test เลยอ่ะ เฮ้ย ขอระเบิดฟิวชั่นบ้างดิเอ้ย อย่า เออ แตก ไม่ได้ ไม่ได้แตก เขาแค่ เขาแค่ระเบิด อืม อืม แรงโน้มถ่วงสแลม เออ เอาไม่โดนอีก โบพี่ชาย เออ ก็อย่าทำร้ายคนบ้าดิวะ เฮ้ย ระ ฟิวฟิวชั่นเหรอฟิวชั่น เต้นใส่เลย ระเบิด พี่ครับระเบิดฟิวชั่นหน่อย เออ เฮ้ย เฮ้ย เออ ระเบิด เอ้ย มาดิ ตุ้ม ทำไมไอ้นี่มันกระตุกกระตุกวะ เอ้ย เอ้ย โอ้โห ต่อไปคนสร้าง มาเสียงกระโดดยังคลาสสิกอะโอ้โห คิดดูดิ เออ มันต้องมีคนเล่นเป็นล้านแล้ววะ พี่ชาย พี่ชาย ขอใช้พลังกับนายหน่อย เฮ้ย เอาไม่โดนอีกโอ้ย โหดร้ายเฮ้ยโหโอ้ my god สร้าง อ๋อ สร้างอันนี้ แรงกระแทกสองเท่าโอ้เอ้ย เอ้ยแซนแซนมาเล่นเกมนี้ได้ไงอ่ะ เอ้ย ปุ้ม โอ้โห ผมมันโหดร้ายเอ้ย ไม่โดนอีกไอแซน เออ ไอ้ใครมันวางระเบิด ไปอีก นี่นี่นี่ เออ เราจะฆ่าแซนฮะ เพราะแซนมันหลอกหลอนเรา เฮ้ย แซน เอ้ย ไอแซน แซน ไอแซน เออ ไป เออ นั่นแหละ ตายพร้อมแซน ฮูฮูแซน แซน เอ้ย อ้าว อ้าว เฮ้ย นี่โดน ไม่โดนแซน แต่โดนใครก็ไม่รู้ เอ้ย ไอแซนอยากฆ่านายจังเลยอะ เฮ้ย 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 แรงกระแทกสองเท่าเฮ้ย แซนเราจะตามหลอกหลอนเลย นายหลอกหลอนเรา นายหลอกหลอนเราตอน นายหลอกหลอนเราตอนเด็ก กลายกลายเป็นแซนร่างสอดเสื้อสอดเสื้อผ้า ต่อไปเพนบอลเกอร์ เพนเพนบอลเกอร์ หุยมีอะไรบ้างขอดูท่าต่อยหน่อย หุย ยิงยิงยิงคมเฮ้ยยิงคมเลยยิงตาบอดตูม สีที่หายไปหุย หุย สีที่ค้างอยู่ อืมอันนี้คือการสตันแน่เลยที่ค้างอยู่เนี่ยผมเห็นมาหลายเกมแล้ว เฮ้ย อะไรอะไรสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับเออเอาเราทักทายเอ้ยเราทักทายด้วยวาจาไม่ได้หรอเว้ย เฮ้ยนี่นายจะแย่งคนฆ่าเรานะนี่ออกไปเลย ยิงตาบอดนี่เฮ้ เฮ้ ฆ่าตายแย่ฆ่าตาย เย้ เฮ้ยขอเออ อาร์ พี วัน เอาเฮ้ยเขาอยู่ที่ไหนสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลย คุณทำอะไร ผมไม่ได้ทำอ้าว โอ้ย มันตีเรานัดเดียวตายเราตีมาตั้งหลายเดียว สวัสดีสวัสดีครับ เฮ้อ ยิงคม ปูม โคตรคลาสสิกอ่ะเออ ทำไมมันไม่เป็นระยะไกลหมดเลยวะ เจ็บนะเว้ยเจ็บนะเว้ย เจ็บนะเว้ยเฮ้ย ยิงคม ตูมเอาไม่โดนอีก เฮ้ยตาบอดไปเลย อืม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  นี่เอ้ย เอ้ย สีที่หายไปโจมตีไอ้นี่เลย เออ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บช่วยด้วยช่วยด้วย ยิงคม เฮ้ยไม่โดนอีก ยิงตาบอดเลยยิงตาบอดเออไม่โดน เอาไปใช้กับคนหมู่มากดีกว่าเออ สีที่ค้างอยู่ โอ้ยขอขอ skill โอ้ย เฮ้ยไม่ได้ฆ่าอะไรเลยโอ้ย โอ้ยเลิกเลิกสักทีดิ เราจะตายอุบาทอุบาทแบบนี้ไม่ได้ เราต้องตายแบบพระเอกโอ้ โอ้ พอเถอะพอเถอะเออ เฮ้ยขอหนีกัน โอ้ใคร ใครอยากท้าประลองมานี่เลย เอาไม่มีใครอยู่มาดีมาดี มาดีครับ ผมมันยิงคมอะครับ ผมยิงคม ผมยิงคมเอาไม่โดน สีที่ค้างอยู่ แล้วทำไมคนชอบหายไปวะ ยิงตาบอดสิ โอ้ยยังไม่โดนเซน ไอเซน เกลียดมากนุ้ยเจ้าผมขอโทษครับเซนโอ้ โอ้ โอ้ด้วยโอ้โอ้สีที่หายไปกันเออเออเออ เออ เออตายไม่ได้ ยิงคมเลย ยิงคมเลยยิง ยิงตาบอดเออออกไปเลย ไปเลยเอ้ย ไปเลยวะ เฮ้ย นี่มัน มหาเทพมารี โอ้โห เขาช่วยเราไว้นะเนี่ย เราต้องไปแอบก่อน รีเลือด รีเลือด แอบแอบแอบที่ไหนดีวะ เราได้มา เราได้มาเพราะบั๊กนะเนี่ย เออไม่ใช่บั๊กนี่ มันคือความสามารถเราเองวิ ไป ให้ผมรู้คนเดียวก็พอว่าคุณเทสดี ไม่โดนอีกแล้ว I hate you แซน เกลียดแกไอ้ ไปจุจุแซนเลย ตุ้มแซน Happy birthday Happy birthday แซน เฮ้ย ไอแซน ไอแซนว้าวน่ากลัวจังเลย น่ากลัว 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 แซนผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ ผมขอโทษ เฮ้ยแซนไม่อยู่ โค I always come back แล้วแซน นี่ I will kill you ไปฆ่าแซนเลย ไม่โดน งั้นยิงตาบอดใส่แซน ไม่โดน อ้าแต่เราโดน มานี่สิแซน I will kill you เอ้ย ฉันกำลังตามนายอยู่นะ <laughs> รู้ก็รู้ว่าฉันเลือดน้อยกว่านายไง นี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ้าวแซน I hate you อย่างหนัก ต่อไปเซต เซดิกกี้ แปเซดิกกี้ ใบมีดสร้างแบรนด์ฮะ <laughs> ไม่ไหวบอกแบรนด์จำได้เลย ไม่ไหวบอกแบรนด์ <laughs> เฮ้ย ดูเหมือนจะมีร้านค้าด้วยเนี่ย ชื่อเรื่อง อุ้ยเรามี มีฉายาด้วยมีฉายา โหไอไอเคียวมันเป็นนักสู้ โอเคครับเราจะใช้ใบมีดสร้าง สร้างแฟนเลย โอ้ my god ไอ้ เราจะโดนยำไม่ได้นะเว้ย เราต้องมาลองพลังก่อน สวัสดีครับคุณกุ๊กไก่ อะไรเนี่ย ลม ลมหันบางโฮโอ้ my god เคสเกตพิษ อืม ไม่โดน สไลด์เขยา เริ่มเครียด อย่าไปคง อย่าไปเครียด อย่าไปสนใจ อย่าไปคง อย่าซีเรียส อ้าว เป็นไง แกมันอยู่ที่ ฉันอยู่ที่สูงกว่าแก เฮ้อ เฮ้อเอานี่ไป เฮ้อ ลมหันบาง อยู่ที่สูงกว่าแกจำได้ไหม เฮ้อ อืม อืม เฮ้ยยังไม่ได้ อืม อืม นายเป็นมือใหม่หรือมือเก่าเนี่ย โอ้ย ลมหันบาง โอ้เฮ้ยตาย เป็นไง ตายเฮ้ย ฮะแกมัน แกมัน แกมันแค่ แกมันแค่ตัวกระจอกนะ เฮ้ยฉันมัน โอ้ โอ้ ใบมีดสร้างแบรนด์ ลมหันบาง เช็ดแก๊สพิษเอ้ย ใครวะ อืม เอาละเขารีตัว นี่ นี่ นาย นายจะซ้ำศพเอ้ย โอ้ย เอ็กปลีดเอ็กปีด โอ้ยเอ้ย ใบมีดสร้างแบรนด์ฮัว ลมเอ้ยจะใช้ลมหันบาง ฉันจะฆ่าแกเอ้ย เออ เออไม่อะ อย่าฆ่าฉันเลย ไม่ได้นอนมาตั้งสี่โมงเช้า ไม่นะ ฉันจะตายแบบนี้จริงๆไม่ได้ ไม่ไหวบอกเบน ผมไม่ไหวแล้วเออว่าพี่เบนเขาเออ เฮ้ยยังไม่ตายอย่าเพิ่งสิ้นใจ เออลมหันบาง ฮึมอ้า ช่วยเหลือบอทฮ่าช่วยเหลือบอทฮะ นี่คือ <coughs> บอทบอทนี่คือบอท มาฮะเราจะมาดูกันว่าอันนี้ skill ที่หนึ่ง ไปต่อยมันเลยบอทไปต่อยเฮ้ยโอ้โห มาต่อยกันได้ด้วย เฮ้ยปืนไรเฟิล โอ้โห ขอเอาแก๊กต่อแล้วกัน อ้าวเป็นไง หัวทิ่มลงพื้นเลยอะดีปะโถเอ้ย อ้าว อ้าว ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้นี่ไอ้นี่ช่วยด้วยครับพี่จีเอ็มมันฆ่าผมนั่นแหละไอ้คนนั้นน่ะมันฆ่าผม มันฆ่าผมเอ้ยยิงต่อเลย แรงขับสแลมมานี่จะทำร้ายผู้หญิงเราไม่เคยทำร้ายผู้หญิงเลยนะโอ้ ไอ้ไอ้ไอ้เราเราเป็นคนดี อืมอืมทำร้ายผู้หญิงอ่ะต้องซ้ำศพต้องซ้ำต้องซ้ำมันต้องซ้ำ เอา ไอ้ไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยครับพี่เจมส์ไอ้นี่มันฆ่าผมอ่ะไอ้นั่น มันฆ่าผมอ่ะมันเนี่ยไอ้นั่นมันฆ่าอ้าว วันนี้คนเปิดอติ ปืนช่วยชีวิตตัวแปรอากาศ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องลองใช้อากาศบ้างอะนะเรา ยังไม่ได้ใช้เลย อย่าไปโค้งอย่าเฮ้ยพี่เจมส์ช่วยผมด้วยไอ้นั่นมันฆ่าผมอ่ะ มันฆ่าผมอ่ะช่วยด้วยเจมส์ เออฆ่ามันเลยไอ้ อืม อุ้ย เฮ้ยอันนี้ใช้ได้อยู่ อืมฉันไม่เคยฆ่าใคร และไม่มีใครเคยฆ่าฉันเอาไป พรางตัวอำพราง ช่วยด้วยครับพี่เจมส์มันจะฆ่าผม เฮ้ยเจมส์มันจะฆ่าผม จะฆ่าผมฆ่ามันเลยเจมส์ นั่นน่ะเจมส์มันฆ่าผมอ่ะ เจมส์ฆ่ามาเลยเอ้า เจมส์ไปไหนเอ้า อะไรมันมันดมดมเย็ดเย็ดกัน เฮ้ยต่อยกันในพุ่มหญ้าไปเลยเฮ้ยอ้าวเกอ ไปช่วยด้วยช่วยด้วยพี่เจมส์เจมส์มันจะฆ่าผมแล้วเนี่ยมันจะเออ มันจะฆ่าผม ขอ ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ช่วยด้วย นี่นี่แล้วนี่แล้วไม่ยุ่งเด้อ อืม คนมันมีแต่จะฆ่ากันตุย เออปืนปืนปืนอืม จับมันเลย เออ ช่วยเหลือด้วยช่วยช่วยเนี้ย เออนั่นแหละฆ่ามันไอ้ กำลังต่อยบอทชิวๆเลย การฆ่าคนดีกว่าฆ่าบอทการฆ่าบอทดีกว่าฆ่าคน หนีแล้วหนีแล้ว ฮู้ อืมกำลังกำลังจัดไอ้ ช่วยผมช่วยผมด้วย จี เอ็ม จี เอ็ม มันทำผมเฮ้ยไอ้นั่นน่ะ จี เอ็ม ฆ่ามาเลยช่วยด้วย หนีแล้วหนีแล้ว เฮ้ยเขาไม่ตามมาแล้วแฮะสงสัยจะกลัว จี เอ็ม อืมเฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยครับพี่ จี เอ็ม ผมผมรอพี่มานานแล้ว เอา แค่นี้ ปืนช่วยชีวิตเออ แรงขับสแลมเอาไอ้ ไอ้ ช่วยด้วยครับเฮ้ยอันนี้อันนี้เราอยู่นานเพราะ จี เอ็ม เลยนะเนี่ยเฮ้ย ช่วยด้วยครับพี่ จี เอ็ม โอ้มันมาแล้วพี่ จี เอ็ม ต่อยมาเลยต่อยมาเลย เออเออไม่โดนอีก ไอ้นี่มัน มันรบรีก มัน เอ เอฟ เค ใช่ไหมเฮ้ย แกโดน เออ เป็นไง ไม่สะทกสะท้าน ผมกลัวมัน combo ใส่ผมอะ ข้ามเลย เออ พี่เจมส์ครับข้ามมาเลยอ้าว แรงครับซาเลม เฮ้ย ไม่น่าไม่น่า โอเคมันตามพวกนั้นไปแล้ว เราจะตบบอทชิวๆเพราะว่าเราตบบอทชิวๆไม่ได้เลย เฮ้ยเฮ้ย เนี่ย เนี่ยหวัดดี <laughs> หนีแล้ว เออเราผมเป้าเป้า จี เอ็ม ทำ จี เอ็ม ทำครับพี่โอ้ย ไปโดน sorry I'm sorry don't leave me แล้ว no one is feel ออกไป โหดูเหมือนเขาไม่มาละเฮ้ยมันมา ฮุบฮุบ เฮ้ยหนีรถหนีรถช่วยด้วยครับเจมเจมมันมาแล้ว มันมาแล้ว เออฆ่ามันเลยครับ จี เอ็ม นี่เจอ จี เอ็ม ถึงกับหนี แกสู้ฉันไม่ได้หรอกมีแต่คนหนีฉันพอด จี เอ็ม เบอร์โลเซิร์ฟ ได้เวลา ulti อ้าวโดนติโอ้ไม่มี ulti สงสัยตัวนี้ยังทำไม่เสร็จนะบ๊ายบายทุกคน